สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง อุ้ยมื้อนี้จวดคักค่ะข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะ พี่น้องเมนูมักมาอีกแล้วนะคะ กินหยังก็บ่แล้วข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง มามาเด้อค่ะ อืมอย่างแจ่มผักมีผักชีลาวค่ะ พี่น้อง อ่าอิหยังเกาะต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่แล้วก็บักแตงค่ะ มามาเด้อค่ะ ล้างสะอาดแล้วเด้อค่ะ พี่น้องบ่แม่นว่าบ่อั่นบ่เอายางมัดออกบ่แม่นเดะ <laughs> ล้างแล้วค่อยมัดค่ะ มัดให้สวยงามซื่อๆนะคะ คำแรกแหกหมานค่ะ สมกับที่คิดอยากกินค่ะแซ่บแรงเฮ็ดเองแซ่บเองค่ะพี่น้อง ในอั่นนี่ก็สิมีอั่นเอ่อผักชีใบเลื่อยค่ะ หอมเปรย์นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำลวก แล้วก็อิหยังบักถั่วฝักยาวลวกค่ะ เส้นข้าวปุ้นน้อยน้อยแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้เส้นข้าวปุ้นถูกใจแรงเส้นน้อยน้อยยาวเหนียวนุ่ม อืม จวดคักแซ่บคักอีหลีค่ะ สุดยอด ซึ้งแรง ข้าวปุ้นเข่งน้อยค่ะพี่น้อง ครึ่งกิโลค่ะ อืม แต่มันแซ่บแรง กินยามใดบ่เบื่อก็แม่นข้าวปุ้นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อืม เสียงครกมาแล้วค่ะพี่น้อง ผู้ใดตำหยังน้อบัดนี้ เอามาให้กินนำแหน่เด้อ กะหล่ำลวก ถั่วฝักยาวลวก กองอยู่ข้างล่างอยู่ มากองอยู่ตอนท้าย อืม แซ่บไปอีหลีค่ะพี่น้อง แนวคนมักคือว่าล่ะค่ะ สะออนความแซ่บ <laughs> รสชาติพอดีเป๊ะค่ะ เฮ็ดเองแซ่บเอง อืม ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปยาวคักแล้วค่ะ อันนี้ก็สิไปเล็มต่อข้างนอกนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ